รัฐพงษ์ไพศาลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน มอบหมายให้นายประเสริฐบุญสัมพันธ์ประธานกรรมการบริษัท พี ที พี Global Chemical จำกัดมหาชน หรือ พี ที ที ซี จี นะครับเป็นประธานกรรมการตรวจสอบหาสาเหตุว่าเกิดจากตัวบุคคลหรืออุปกรณ์ โดยให้กลับมารายงานผลการสอบสวนภายในหนึ่งสัปดาห์ พร้อมกำชับหามาตรการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยขึ้นอีก ความเสียหายและผลกระทบที่เกิดขึ้นทางบริษัท พี ที ที ซี จี จะต้องเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมด ซึ่งได้เร่งรัดการเข้าช่วยเหลือความ แก่ประชาชนในพื้นที่โดยเร็วนะครับ แม้ขณะนี้ยังไม่สามารถประเมินผลความเสียหายได้ก็ตาม
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมันก็จะเกิดขึ้นยาก มันเกิดจากการบกพร่องจุดไหนอย่างไรนะครับ เพื่อจะดูว่า <coughs> เพื่อป้องกันในอนาคตว่ามันจะมันจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำนี้ อีกอีกหรือไม่ เพราะเหตุการณ์นี้เคยเกิดเมืองไทยเนี่ยมาเป็นครั้งที่ประมาณเกิดเกิดมาสามครั้งแล้ว ครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งที่สี่นะครับ ก็แต่ครั้งนี้มีปริมาณมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นเรื่องที่เอ่อเป็นห่วง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือให้เร่งรัดให้ความช่วยเหลือ
ด้านนายอนนท์สิริแสงทักษิณประธานเจ้าหน้าที่บริหาร พี ที ที ซี จี แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และประกาศแสดงความรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมด พร้อมที่จะเข้าไปดูแลและฟื้นฟูธรรมชาติให้กลับมาเป็นปกติโดยเร็ว ส่วนน้ำมันที่รั่วกว่า ห้าหมื่น ลิตรนะครับ มั่นใจว่าจะกำจัดได้ทั้งหมด และคราบน้ำมันที่ซัดเข้าชายฝั่งที่อ่าวพร้าวเกาะเสม็ดจะกำจัดได้หมดภายใน สาม วัน